กับต้นไม้อีกหนึ่งต้นนะครับ เป็นต้นไม้ ฟอกอากาศที่แบบว่า แสนจะเลี้ยงง่ายทำง่ายชำง่าย ปลูกง่าย นะครับ ดูแลอะไรก็ง่ายไปหมดนะครับ ตัดขยายพันธุ์ก็ง่ายนะครับ แล้วก็ต้นไม้ชนิดนี้เนี่ย เราเอาไปแบบวางบนโต๊ะทำงานสวยๆก็ได้นะ ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆจัดเรียงให้มันสวยๆแบบ วางให้มันสวยๆแล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ว่าจะวางยังไงอะไรยังไงนะครับ ต้นไม้ต้นนี้เนี่ย ก็คือ นี่ ครับ สวยไหมครับ นี่คือว่านงาช้าง นะครับ เป็นด่างนะครับ นะฮะตัวไม่ด่างก็มีนะครับ ก็คือเหมือนกันแหละ วิธีทำวิธีปลูกวิธีเลี้ยงดูแลเหมือนกันเลยนะครับ ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยสามารถเอาไปวางบนโต๊ะทำงานนะครับ ใครที่ทำงานออฟฟิศ นะฮะเอาไปวางได้นานๆเดือน2เดือนทีก็เอาออกมาแบบรับลมผึ่งแดดผึ่งฝนบ้างนะครับ ก็ได้เลี้ยงง่ายดูแลง่ายนะครับ นะฮะ วันนี้ผมก็จะให้เพื่อนๆมาดูวิธีการขยายพันธุ์มันนะครับ ว่า มันทำยังไงเรา จะตัดกิ่งมันออกมาเลยก็ได้นะครับเพื่อนหมายความว่า ตัดออกมาหรือดึงกาบออกมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ วัสดุที่ต้องใช้ก็คือ มะพร้าวสับแช่น้ำนะครับ นะฮะมะพร้าวสับ 100% เลยก็ได้นะครับ หรือใครจะผสมเพอร์ไลท์ก็ได้แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันครับว่า ทำยังไงนะครับ ผู้หญิงก็ทำได้นะครับ ใครมีลูกเล็กเด็กแดงก็ สอนเขามาปลูกต้นไม้กันนะครับนะฮะทำได้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าทำยังไง ได้กิ่งนี้มาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ ทำการ นะฮะ ตัดมันครับ <laughs> ง่ายไหมครับ แค่นี้เองนะครับ ต้นนี้นะฮะ พอตัดเสร็จปุ๊บเราก็ทำการทาปูนแดงนะครับ ถามว่าไม่ทาได้ไหม ไม่ทาได้ไหมได้นะครับเพื่อนๆผมเคยไม่ทาก็ติดนะครับ แต่ว่าเป็นสีเขียว นะครับ ทาทิ้งไว้ให้แห้งนะฮะ ทาแผลมัน นะครับ ส่วนไอ้ตรงนี้เนี่ยนะอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่เหมือนกันสำหรับตัวผมนะครับ คือ จริงๆเมื่อก่อนผมจะตัดตรงนี้นะครับ แต่ ผมถามพี่นานะพี่นาก็ขายต้นไม้อยู่ที่สวนอินโดจีนเนาะอันนี้เขาค่อนข้างเซียนนะครับ <laughs> เขาบอกว่าไอแอม ไม่ต้องตัดหรอกตรงนี้ตัวขึ้นดีเลยคือปักมันไปอย่างนี้เลย ผมบอกจริงวะ อ้าวก็ลองดูนะครับ หลังจากทาเสร็จแล้วทิ้งไว้ให้แห้งนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ มีอยู่นิดนึงนะครับไอ้เจ้าตัวปูนแดงเนี่ยนะครับ เพื่อนๆผมเห็น มีพี่คนหนึ่งเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าจะให้มัน ได้ประสิทธิภาพดีๆนะครับสูงสุด เราสามารถเอา ปูนแดงเนี่ยน้ำปูนแดงเนี่ยไปผสมฟางกุลานนะครับก็คือที่มันเป็นแบบยากันเชื้อราสีฟ้าๆผสมลงไปนะครับ แล้วก็ คนให้เข้ากันแล้วก็เอาไปป้ายที่ตัว แผลของต้นไม้ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่า มันก็จะเป็นแบบ เป็นยาสมานแผลชั้นดีแล้วก็กันเชื้อราได้ด้วยดีขึ้นนะครับเพราะว่าปูนแดงจริงๆก็กันได้ดีอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าใช้ เจ้าตัวฟางกุลานเนี่ย ผสมเข้าไปด้วยเป็นผงผสมเข้าไปเลยนะครับ นี่ก็จะดียิ่งขึ้นนะฮะเขาว่าอย่างนั้นนะครับใครลองเอาไปใช้ดูก็ ลองไปทำกันดูนะครับหลังจากปูนมันแห้งเสร็จแล้วนะครับเพื่อน ก็ปักเลยครับ <laughs> ง่ายไหมครับ จริงๆใครจะใช้มะพร้าวสับไม่ใช่มะพร้าวสับ ขุยมะพร้าวละเอียดก็ได้นะครับ จริงๆแล้วดินก็ได้อีกนะฮะตัวนี้ ทำง่ายครับนี่ ก็ อันนี้ผมมาทำให้ดูนะครับใช้วัสดุปลูกอันนี้เลยก็ได้นะฮะ ฟับ เสร็จแล้วครับ <laughs> ถามว่าทำไม ไม่ปลูก2อันไปเลยนะครับก็เพราะว่า เดี๋ยวเพื่อนจะมาขอซื้อ <laughs> ก็เลยแบบทำให้มันอันหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวตัดทำนะฮะใครจะแบบว่าตัดมาหลายๆอันแล้วก็ปลูกเรียงรอบเรียงลาย จะดีไซน์ยังไงให้สวยๆ ก็ได้นะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยอันนี้ผมทำให้ดูนะครับก็ทำแบบนี้เนี่ยไม่ต้องเอาไปอบไม่ต้องอะไรนะครับเพราะว่า มันขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าเรา จะเอาจานรองน้ำไว้สักนิดนึงนะครับเราจะเอาจานรองน้ำไว้สักนิดนึง เพื่อที่จะให้มันมีความชื้นนะครับทิ้งไว้ประมาณ1เดือนนะครับ1เดือน ก็จะมีรากนะครับ ส่วนในตรงนี้เนี่ยถามว่าจะแตกยังไงนะครับ หมายถึงอันนี้เนี่ย มันไม่ได้แตกที่ยอดมานะครับเพื่อนๆมันจะแตกด้านข้างออกมานะครับเป็นหน่อขึ้นมานะครับ นะฮะ เดี๋ยวให้ไปดูแบบอันเขียว เดี๋ยวผม เอากล้องมา ให้เพื่อนๆดู นี่อันนี้ก็คือเป็นตัวที่ ไม่ด่างนะครับ นี่ครับ ที่ผมตัดเอาไว้นะครับ มันก็จะแตกเป็นแบบ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ทำง่ายครับ นี่ นะครับ <laughs> ทำง่ายครับปักไปก็ติด เนี่ย นะครับนี่ก็เอามาให้ดูอันนี้ก็คือเป็นแบบ ไม่ด่างนะครับ นะฮะ วิธีการเลี้ยงดูก็ แดดก็ได้นะครับแต่ว่าแดดมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มันจะไม่ค่อยเขียว อันนี้ที่ไม่ค่อยเขียวเพราะว่า1แดด2ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับมันก็เลยแบบเหมือนแบบขาดสารอาหารเดี๋ยวผมจะ ใส่ปุ๋ยเขาสักหน่อยวันนี้นะครับ เพิ่งไปซื้อปุ๋ยมานะฮะเป็นปุ๋ยไส้เดือนมูลไส้เดือนนะครับ ที่ผมก็ตัดทำไว้ตัดไปเรื่อยเดี๋ยวก็ ใครมือบอลๆนะครับก็ ว่างก็ตัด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 เรียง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 ให้สวยก็ สวยไปอีกแบบอย่าไปทิ้งมันนะครับไม้บางทีแบบ ราคาไม่แพงเนี่ย นะฮะเราเอามาจัดแต่งฟอร์มนะเอามาทำแบบ ให้มันเป็นฟอร์มที่สวยปั้นฟอร์มสวยๆเนี่ย เอาเหอะมันก็มีราคาขึ้นนะครับ สำหรับ ไม้ทุกต้นนะ ผมก็ไม่เคยทิ้งนะฮะที่วางไว้แบบนี้ไม่ได้ทิ้งเพียงแต่ว่าแบบมันไม่มีที่จะไว้เต็มไปหมดเลย นะครับก็เอามาซุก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  <laughs> ใต้ต้นมะม่วงเนี่ย <laughs> นะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวผม พาเดินดูนิดหน่อยแล้วกันนะครับอันนี้เอา นี่ก็เป็นต้นมะม่วงที่ผมปลูกเอาไว้นะครับ ก็มะม่วงเบา ได้กินลูกแล้ว นะฮะ อันนี้ช่างก็มาแบบ กำลังก่อ ทำเพิ่มนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากก็คือตัดว่านงาช้างให้เพื่อนดูแล้วก็ คุยกันสักนิดนึงนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวต้นไม้ พวกนี้ผมก็ เอามารีวิว ให้เพื่อนๆดูกันเรื่อยๆนะครับเผื่อเพื่อนๆจะชอบนะครับอันนี้เป็น โคโรคาเซียไวท์ลาวานะครับ นะโหใบใหญ่อะนะครับ เลี้ยงในน้ำก็ได้นะครับเลี้ยงในดินก็ได้ นะครับ ผมก็ทำไว้เต็มไปหมดนะฮะ อันนี้มีคนจองละนะครับ ครับ โอ้โห คือในห้องนี้เนี่ยผมจะเอาไว้วางต้นไม้พวกใหญ่ๆนะครับ นะฮะ ก็เอาไว้ทำตอนแบบเผื่อ หน้าฝนนะ ครับนี่เป็นองุ่นนะครับ เอาไว้ทำตัดทำตอนหน้าฝนนะฮะ ซันไรส์นะครับ นะครับ เพื่อนๆดูกันบ่อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นผักชายาเอ้ยไม่ใช่คะน้าเม็กซิกันด่างนะครับ ผักสวนครัวอะไรก็ปลูกนะครับ ทำคลิปไปแล้วยังไม่ได้ลงเลยจนแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ เอาไหมเพื่อนๆดูแล้วครับเอาพูดง่ายๆว่า คลิปตัดต่อ ที่ก่อนที่ผมจะลงแปลงปลูกเนี้ย ตัดไว้ตั้งนานละยังไม่ได้ลง เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูซะแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ลงนะครับผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับ นะฮะ มีที่ไหนคนอะไร อัปเดตให้ดูก่อนแล้วก็เอา คลิปตอนปลูกมาลงทีหลัง คนบ้า นะครับ นะฮะ นี่อัปเดตดูก่อนเลยแต่วิธีปลูก เดี๋ยวผมลงให้นะครับ ลงอัปเดตกันก่อนนะครับ ทุกอย่างปลูกหมดโรสแมรี่เนี่ยมันจะมี2แบบนะเพื่อนๆมันจะมีแบบเลื้อยกับแบบไม่เลื้อยไม่ใช่เบอร์สเกียนากับเดลิซิโอซ่านะ ฮะก็ ทำทุกอย่างนะครับปลูก ร้อนมากนะครับเพราะว่าอากาศเหมือนฝนจะตกเลยก็โอเคเมื่อกี้คุยกันกับ เรื่องนอกเรื่องไปเรื่อยเปื่อยคุยอะไรกันไปเรื่อยเปื่อยนะครับก็คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไปทำเจ้าตัว ว่านงาช้างด่างนะครับ ก็เพื่อนๆก็ไปลองทำกันดูไปหาซื้อกันดูนะครับ ผมก็ว่ามันทำได้ง่ายสวยดี นะครับยังไงก็เพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อากาศโคตรร้อนเลย